หิว
เดี๋ยวพาไปกินขนมร้านนี้บอกเลยว่าคนที่เขามาทำเจ้าของร้านไม่ธรรมดาเขาคือนักร้องนักร้องยอดวิวหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านวิว้
โอ
โอ้โหมาผันตัวเป็นพ่อค้าขายขนมครกครับ
ยอด
เอาดู
โอ้ยขนมครกก็อยากกินอ่ะ
นะเห็นไหมน่ากินเลยล่ะครับบอกเลยว่าเขาบอกว่าแป้งกรอบนอกนุ่มในกัดเข้าไปเจอเนื้อนุ่มๆอร่อยโอ้โหร้านนี้
อืม ค่ะ
ร้านขนมครกร้อยล้านตั้งอยู่ที่บริเวณถนนเส้นหน้าวัดสาแก้วเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจ้า
เฮ้ย
ตอนนี้เขาบอกว่าขนมครกร้านนี้เป็นขวัญใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ย่านนี้เลยนะเพราะอร่อยจริงๆแป้งจะออกหอมๆเค็มนิดๆหวานหน่อยๆรสชาติกำลังดีมีให้เลือกห้าหน้าห้าไส้
ค่ะ อ๋อเหรอ โหแล้วคุณนี่เรียกหน้าเหรอเนี่ย
โรยมาบนหน้าแบบว่าเน้นๆทะลักทะลัก
โอ้ย
ฟักทองเผือกมันม่วงข้าวโพดฝอยทองและมะพร้าว
ค่ะ
ใครชอบแบบไหนจัดไปเลยแต่เป็นผมผมสั่งนะผมสั่งแบบรวมๆ
รวมใช่ไหม
เออไม่ต้องคิดอะไรมาก เนี่ยฮะอย่างที่บอกเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะโปรไฟล์ไม่ธรรมดา คุณบิ๊กไบค์ สายลำ
ไหนเขาเขาคือใคร
หรือนักร้อง เจ้าของบทเพลง กะฮักคือเก่า
ก็ฮักคือเก่า
กะฮักคือเก่า
อืม
ไม่รู้มันเอาจำสำเนียงผมได้ไหมนะแต่ก็คือประมาณนี้กะฮักคือเก่าที่มียอดวิวคนดูนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านวิว
<laughs> โห จริงคุณจริงๆคือเพลงนี้เขาโด่งดังมาหลายปีแล้วนะแต่ยอดวิวเขาเยอะจริงอ่ะ
ใช่ จริงๆครับแล้วเขานะฮะต้องผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายขนมครกเพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า
พ่อกับแม่ทำมา
โหโดนกันหมด
ทำงานทัวร์คอนเสิร์ตของเขา
ทีนี้เรารู้สึก
อืม
ถูกยกเลิกโอ้โหงานนี้บอกว่าอยู่บ้านแบบยาวๆน่าเห็นใจเลยนะครับ
ว่า ช่วงนี้ก็เอากลับมาทำใหม่ เพื่อจะเป็นอาชีพใน
ค่ะ
แต่เขาไม่นิ่งนอนใจไม่อยู่เฉย
ช่วงระยะเวลาที่ ยังไม่ได้เข้าสู่การ
ลุกขึ้นมาทำมาหากินปิ๊งไอเดียสูตรขนมครกที่คุณพ่อคุณแม่เคยขายเมื่อสิบปีก่อน
เข้าสู่สถานการณ์ปกติ ในปัจจุบันนี้นะครับก็
มาปรับใช้แล้วก็เปิดขายขนมครกแบบนี้ครับหลังจากขายได้ห้าเดือนปรากฏว่ามีลูกค้ามาเลือกซื้อขนมครกของเขาอย่างคึกคักรายได้ต่อวันนะ สองพัน ถึง สามพัน บาท
โหรายได้ดีนะ
เฮ้ยผมจะบอกให้ว่าขนมครกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความนิยมหลายหลายคนเขาผันตัวไปขายขนมครกแล้วประสบความสำเร็จก็มีขายมาเป็นถาดเหมือนพิซซ่าอย่างเงี้ย
ค่ะ เหมือนพิซซ่าเลย
เอ้าราคาเป็นยังไงราคาเริ่มต้นที่กล่องละยี่สิบบาท
อืม
ถ้าใครอยากสั่งแบบยกถาดเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาท
ก็คือถ้าถาดแบบนี้หกสิบเก้าถ้าเป็นกล่องเป็นฝาแบบที่เราซื้อก็เริ่มต้นที่กล่องเล็กๆยี่สิบบาท
ใช่ กล่องละยี่สิบก็เป็นฝาฝาไป
อ่าเลือกหน้าได้ใช่ไหม
เลือกกันได้เลยนะครับพิเศษขึ้นมาหน่อยเซ็ตยกถาดไส้ทะลักเลยนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทก็คือหน้าแบบแน่นๆเต็มไปหมดเลยว่าคุณอยากจะใส่อะไรลงไปนะครับ
ค่ะ อุ้ย ค่ะ
อยากไปซื้อไปลองหาไปลองฟังเพลงไหม
เออ
<laughs> ไปฟังเพลงพ่อค้าแล้วก็อย่าลืมซื้อกันด้วยล่ะสิบโมงถึงสี่ทุ่มร้านเขาเปิดถึงช่วงเวลานั้นนะจ๊ะ
อ่า เพลงเขาอะไรนะกะฮักคือเก่า
กะฮักคือเก่า
คุณร้องสิ
กะฮักคือเก่าเดี๋ยวผมร้องยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเนื้อแป๊บนึงดิ รีบโยนมาใครจะไปรู้หรอก
เสียเวลาจริง
มันคงเป็นแค่วาสนาให้สองเฮามาบ่ได้คู่กันเกิดมาได้แค่ฮักกันก็บุญแล้วล่ะ
เออบุญแล้วล่ะที่ไม่ได้ฟังคุณร้องอ่ะบุญแล้ว พอพอ เขาไม่ฟ้องคุณหรอกคุณร้องเพี้ยนมาก
<laughs>
เพลงอะไรเนี่ยเพลงเขาต้องร้อยห้าสิบหกล้านวิว
ก็รีบโยนมาก็ตกใจร้องไม่เป็นเลย
อ่ะผ่านไปใครอยากไปอุดหนุนเขาหรือว่าไปฟังเพลงก็ติดตามกันได้นะคะ